6พอเรามีโทรศัพท์ปุ๊บเราหาเลย
ใช่ค่ะ
หาไปทั้งหมดกี่คนจำได้ไหมจนกว่าจะได้เจอเฟซบุ๊กของผู้ชายคนเนี้ยที่เราบอกว่าเขาเป็นพ่อเราเนี่ยเราหาไปคุยไปกี่คนเนี่ย
หาแบบที่ว่าหนูจำชื่อได้ชื่อจริงนามสกุลคือหนูหาหมด
ค่ะ
หนูจำได้แค่3คนมีพ่อมีลุงแล้วก็มีน้อง
อืม แล้ววันแรกที่เราได้ทักหาผู้ชายคนนี้ปุ๊บแล้วเขาตอบว่าจำได้ว่าเขาเป็นพ่อเนี่ยความรู้สึกตอนนั้นมันปลดล็อกไหม
แล้ว ค่ะตอนที่น้องหาที่เขาตอบมาคือ ตอนนั้นน่ะน้องอยู่ร้านคอมไปร้านถ่ายเอกสารพอดีเขาทักมา
จ้ะ
หนูก็เลยคุยกับเขาเป็นชั่วโมงเลยตอนนั้น
เหรอ
จาก
คุยกันทางไหนอะลูกเฟซบุ๊กนี่พิมพ์คุยหรือว่าโทรคุย
ตอนนั้นยังพิมพ์คุยค่ะน้องยังใช้โทรศัพท์ไม่เป็น
อืม เหรอแล้วเราคุยอะไรกับพ่อบ้างจำได้ไหมครั้งแรกเลยที่เราได้เจอกับพ่อเนี่ยได้คุย
นี่คร่าวๆที่หนูจำนะตอนป.6 อะที่หนูทักไปอะน้องแค่ถามว่า
อา
ชื่อเขียวไหมชื่อนามสกุลนี้ไหมเขาว่าใช่ลูกอันมี3คนพี่น้องนี่ใช่ไหมเขาว่าใช่หนูว่า นี่หนูปอนะหนูก็เลยว่าจำได้ไหมแกว่าจำได้ แล้วตอนนี้แกมีลูก ทางฝ่ายแม่เลี้ยง3 คนรู้สึก3หรือ2เนี่ยแหละ
อืม จ้ะ
มีไหมหรือว่ามีเพิ่มเหรอเขาว่าใช่มีน้องอะไรอย่างนี้ น้องว่าอ๋อเขามีทั้งลูกทั้งใหม่ด้วยแล้วก็
อืม
เขาว่าเขาอยากเจอหนูนะแต่ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ว่า หรือว่าถ้าหนูมีตังค์เมื่อไหร่เนี่ยหนูจะไปหาแต่ทุกวันนี้หนูก็ไม่มีไปหา
อืม อืมๆๆไม่เป็นไรลูก เดี๋ยววันเนี้ยแหละเดี๋ยวพี่เต้ยกับพี่เมย์จะช่วยปอเองเดี๋ยวจะพาไปหาพ่อ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรานัดกันเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีแต่พี่รับปากเดี๋ยวพี่จะพาไป
ขอบคุณค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้เรายังได้คุยเฟซกับพ่ออยู่ไหม
คุยอยู่ค่ะ
คุยอยู่
คุยบ้าง
แต่คุณพ่อเขามาหาเราไม่ได้เพราะว่าคุณพ่อเขาประสบอุบัติเหตุเหรอหรือยังไงลูก
ใช่ใช่เห็นทางน้องสาวบอก
ประสบอุบัติเหตุแล้วเขาหมายถึงเขาเจ็บป่วยอะไรบ้างอะครับปอ
คือร่างกายเขาไม่แข็งแรงคือแบบเขาเป็นพิการด้วยอะไรเงี้ย
พิการที่ขาเหรอหรือแขนหรือที่ไหนลูก
ประมาณที่ขาค่ะหรือทุกซี่นี่แหละแล้วก็ปู่ย่าเขาก็แก่แล้วด้วย
อืม
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่าง